สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ที่ 16 นะครับ วันแห่งความหวังของชาติ เด่น ลาวรวมวันนี้นะครับ เด่น 3 4 ครับ ไปกับ 5 6 7 8 3 มา 3 4 ครับ 3 5 3 6 3 7 3 8 นะครับ 4 มา 4 5 ครับ 4 6 4 7 4 8 หลักร้อยเป็น 0 นะครับผม 0 3 4 ครับ 0 3 5 0 3 6 0 3 7 0 3 8 0 4 5 ครับ 0 4 6 0 4 7 แล้วก็ 0 4 8 เน้นไปที่เนาะ35 นะครับ 36 แล้วก็ 46 035 ครับ 036 แล้วก็ 046 สำหรับ แนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันศุกร์ที่ 16 ก็ ลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันวันนี้ทั้งวี่ทั้งวัน สารพัดหวย นะครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสักหวยหนึ่ง 3 ตัวตรง 3 ตัวแตกครับ